เดือนนี้มันมี28วัน นะคะเดี๋ยวรอคนก่อนนะคะเดี๋ยวปอจะอธิบายให้เน้นยังไงอะไรยังไงงวดที่แล้วก็มันก็ไปเข้าเลขหน้าเนาะแม่เนาะงวดที่แล้วมันก็ไปเข้าเลขหน้าเนาะงวดนี้ เห็นแล้ว ซื้อเลยแม่ซื้อเลยในกลุ่มให้หมดแล้วในกลุ่มให้หมดแล้วเดี๋ยวรอคนก่อนนะคะเดี๋ยวฮานอยวันนี้ก็เหมือนเดิมนะแม่นะฟันตัวเดียวเหมือนฟัน2ตัวเหมือนเดิมนะคะไปหาซื้อด้วยนะปอไปซื้อมาแล้วเมื่อวาน <laughs> ปอไปหาซื้อมาแล้วเมื่อวาน นะคะปอไปหาซื้อมาแล้วงวดเนี้ยมันมีเวลาอยู่แค่กี่วันเองนะคะไม่กี่วันเองเดี๋ยวเลขก็ออกอีกแล้วอาทิตย์หน้านี่เลขก็ออกอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็ได้เก่งแบบเก่งเยอะเนาะแม่เนาะเฮ้ยจะสิบางเลยเนาะแม่เนาะ เลขงวดนี้ก็เลิศอยู่นะเลขงวดนี้นะเดี๋ยวอีกกี่วันอาทิตย์หน้าเนี่ยเลขก็ยังไม่ออกนะวันอังคารนะอุ้ยเลขออกวันอะไรอ่ะวันอังคารหรือแม่ ใช่ไหม เลขบอกออกวันอังคารไหมแม่เดี๋ยวมาดูก่อน เลขออกวันอังคารไหม เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เลขออกวันอังคารไหมเกาะใช่ไหมแม่เลขออกวันอังคารไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะใช่เลยเนาะแต่ออกตรงๆเลยเนาะแม่816เนาะเลขท้ายเนาะแม่น่าเสียดายมากแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าปอเน้นหวยอะไรปอไม่เน้นหวยอะไรทุกคนรู้อยู่แล้วปอบอกทุกคนเสมอแหละนะคะปอ ก็ให้ไปอย่างนั้นแหละนะคะปอก็ เจ้าสิวางไหนเนาะพี่น้องสื่อกับถึงยาก นะคะสื่อกับถึงยากนู่นนี่นั่นกับแบบว่า หลายอย่าง นะคะ เนี่ยเลขเข้าหรือไม่เข้าก็อย่าทิ้งกันเด้อเลขเข้าก็ไม่เข้าก็อย่าทิ้งกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะใครที่ยังไม่ได้รัฐบาล เดี๋ยวปอจะให้รัฐบาลไปด้วยไปซื้อลอตเตอรี่นะเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะคะตัวนี้นะคะเพราะว่าเขาย้ำมาแม่ขอ งวดที่1เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้เด้อจ่าใจเย็นๆนะคะกดแชร์ให้หน่อยปอขอคนละ2แชร์ เดี๋ยวปอจะให้ฮานอยกับรัฐบาลนี่ปอให้รัฐบาล นี่อันนี้นะ ปอไปหาซื้อมาได้5ใบแผงนั้นมันมี5ใบเมื่อวานเนี้ย แผงนั้นมันมี5ใบ ก็เลยแบบว่า <laughs> ได้มาแค่นี้เมื่อวานนี้ปอก็มีธุระนะคะก็เลยไปซื้อเพื่อนก็ อุดหนุนปอด้วยปอก็อุดหนุนเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีของมาขายอะไรเงี้ยเพื่อนก็อุดหนุนกันนะคะปอก็อุดหนุนเพื่อนนะคะอุดหนุนเพื่อนเหมือนกัน นะคะต่างคนก็ต่างพึ่งพาอาศัยกันนะคะ <laughs> ไม่ค่าลอตเตอรี่ <laughs> นะคะอ่ะ เดี๋ยวขอเขียนฮานอยก่อน แม่จับอะไรใส่ก็ได้นะคะหรือเล่นเพียวๆหรือเล่นแบบว่าเขาเอิ้นว่าอย่างว่าหรือเล่น2ตัวเอาก็ได้นะ ถ้ารัฐบาลเด้อ แม่เพิ่งมาค่ะอย่าลืมกดติดตามเพจไปด้วยนะคะทั้งสองเพจเลย ดูวันที่เอานะคะเดี๋ยว กดหนึ่งขึ้นมารอนะคะ ไปคืนเลยนะคะขอดูเดี๋ยวปอให้ดูลอตเตอรี่พร้อมกันด้วย มานะคะกดเลขหนึ่งขึ้นมาค่ะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอ รัฐบาลค่ะคู่เด่นค่ะรัฐบาลคู่เด่นค่ะแม่แคปแล้วกดเลข25มาให้ปอหน่อย รัฐบาลคู่เด่นนะคะ25กับ37นะคะแคปหน้าจอแล้วกดเลข25ขึ้นมาให้ปอหน่อยแคปหน้าจอนะแม่นะแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะ คะ แคปหน้าจอแล้วกดเลข25ขึ้นมาหน่อยนะคะ แคปหน้าจอแล้วกดเลข25ยั่วๆขึ้นมาให้ปอหน่อยนะคะใครยังไม่ได้จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ให้ปอด้วยใครยังไม่ได้จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ให้ปอด้วยนะคะแม่นะคะคู่เด่นนะรัฐบาลปอเขียนไว้ให้แล้วนะคะปอเขียนไว้ให้แล้วนะคะ คู่เด่นนะ คู่เด่นนะคะมี25กับ37นะคะ25กับ37นะแม่คู่เด่นรัฐบาลนะคู่เด่นรัฐบาลนะคะ25กับ37นะคะ25กับ37เด้อแม่นะคะไปหาซื้อหาตำหานู่นนี่นั่นได้เลยนะคะ หาซื้อหาตำได้เลยค่ะแม่แคปหน้าจอแล้ว ตัวรอง94ใช่ค่ะตัวรอง94แคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลข25มาให้ปอหน่อย เอาตามนี้เลยแม่ เอาตามนี้เลยนะคะใครยังไม่มีที่ซื้อที่แทงจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะ ใครยังไม่มีที่ซื้อที่แทงจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดได้เลยค่ะ จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดได้เลยค่ะแม่ นะคะ เอาตามนี้เลยค่ะ โอเคไหม500คนดูโอเคแล้วนะ เราปล่อยเร็วหน่อยนะคะพอดี มันใกล้วันแล้วมันเหลืออาทิตย์เดียวเองนะคะมันเหลืออาทิตย์เดียวเองเลขมันก็จะออกแล้ว นะคะมันเหลืออาทิตย์เดียวเองเลขมันก็จะออกแล้วนะคะเราก็ต้องปล่อยให้เร็วที่สุดอะเนาะแม่เนาะแล้วก็ต้องปล่อยให้เร็วที่สุดอะนะคะ25กับ37นะคะ25กับ37นะ ยั่วมาก นะคะ25กับ37คือปัง คือเฮง อ่ะนะคะใครยังไม่มีที่ซื้อที่แทงอย่าลืมจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดให้ปอด้วย นะคะมากับคอยซื้อเด้อพี่น้องตรงใจชอบนะคะซื้อเลยแต่ถ้าไม่ตรงใจไม่ชอบมาไม่เหมือนกันผ่านได้เลยนะคะเดี๋ยวจะ มาบอกปออีกนะคะเลขลอตเตอรี่ปอซื้อ37ค่ะ เลขลอตเตอรี่ปอซื้อ37ทุกคนดูเอานะเดี๋ยวนะคะ ปอได้มา5ใบเพราะแผงนั้นอ่ะมันมี5ใบนะคะ แผงนั้นมันมี5ใบ นี่ แคป นี่เลขลอตเตอรี่ปอนะ อันนี้เลขลอตเตอรี่ปอแม่ กลัวไม่ได้ <laughs> นี่ลอตเตอรี่ปอมันเท่าไหร่